สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาทำขนมมันสำปะหลังกันนะคะ นี่เป็นมันสำปะหลังนะคะ ดิฉันปอกเปลือกและล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะเอามาขูดเป็นเส้นขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องให้กับฝอยมากนะคะ นี่นะคะ เส้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขูดไปให้หมดนะคะ แล้วเรากลับมาดูกันนะคะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้เออเราก็ขูดมาจนใกล้จะหมดแล้วนะคะ ดิฉันลืมบอกค่ะ เวลาเอ่อเอ่อปอกมันนะคะ แล้วก็เอาไส้ตรงกลางออกด้วยนะคะ ไส้แข็งๆนะคะ เอาออกนะคะ เพราะเราไม่ต้องการนะคะ แล้วก็มาขูดเออเราก็ขูดใกล้จะหมดแล้วเหลือชิ้นสุดท้ายดิฉันก็จะขูดให้หมดแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ได้ขนาดนี้ค่ะ อันนี้เออดิฉันซื้อมันมาประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ขูดแล้วก็จะเหลือประมาณสักแปด แปดเอ่อเอ่อแปดขีดนะคะนะคะ เดี๋ยวเรามาขูดกันให้หมดแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่นะคะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้เราได้มันสำปะหลังที่ขูดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานวดกันนะคะ นวดกับน้ำใบเตยนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเอ่อตักน้ำใบเตยมานวดนะคะ ท่านผู้ชมจะใส่น้ำเปล่าหรือน้ำลอยดอกมะลิก็ได้นะคะ แต่ดิฉันวันนี้มีเอ่อน้ำใบเตยค่ะ ก็เลยอยากได้กลิ่นใบเตยนะคะ ฉันจะใส่ไปก่อนนะคะหนึ่งถ้วยนะคะ เราก็นวดคนให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ ขยำขยำนะคะ ให้น้ำใบเตยกับเอ่อ มันสำปะหลังของเราเข้ากันนะคะ ขยำนวดไปคนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสลับกับการใส่น้ำตาลนะคะ ตอนนี้ขอขยำเอ่อ มันสำปะหลังกับ น้ำใบเตยให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่นะคะ คนๆให้เข้ากันนะคะ แล้วเราค่อยๆใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ดิฉันเอ่อตวงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ดิฉันตวงมาเรียบร้อย ดิฉันก็จะค่อยๆใส่ไปนะคะ แล้วก็คนกันอีกนะคะ คนนวดให้เข้ากันจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ดิฉันก็จะใส่น้ำตาลทรายสลับกับน้ำใบเตย แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ท่านผู้ชมคะ หลังจากที่เราผสมเอ่อมันสำปะหลังและน้ำตาลและก็น้ำใบเตยเข้ากันดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาหยอดใส่ถ้วยนะคะ ถ้วยตะไลนะคะ หยอดไปให้เต็มถ้วยเลยนะคะ เอาแค่เต็มถ้วยพอนะคะ นี่นะคะ และเวลาเราวางนะคะ อย่าวางปิดรูซึ้งนะคะ พ- พยายามวางสับวางจากรูซึ้งนะคะ เพื่ออากาศจะได้ระบายดีนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวดิฉันหยอดให้หมดแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่นะคะ ฉันจะหยอดให้หมดก่อนนะคะ หยอดใส่ถ้วยตะไล หรือว่ามีถ้วยเหมือนขนมถ้วยอย่างนี้ก็หยอดได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีถ้วยตะไลหรือว่าจะเป็นถ้วยเอ่อเหมือนถ้วยใส่วุ้นนี่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ซึ้งกันนะคะ นึ่งเลยนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำในฝาเช็ดออกนะคะ นึ่งประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วแต่ซึ้งของท่านนะคะ ว่าความร้อนเท่าไหร่ แต่ดิฉันนึ่งไฟปานกลางนะคะ ฉันนึ่งประมาณ สิบสอง นาทีแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่นะคะ เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมมันสำปะหลังนึ่งนะคะ วันนี้เราก็ทำขนมมันสำปะหลังนึ่งนะคะ ซึ่งเอ่อจะเอามาเอ่อคลุกกับมะพร้าวขูดโรยเกลือก็อร่อยนะคะ แต่วันนี้ดิฉันจะทำเอ่อหน้ากะทิหยอดนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ท่านผู้ชมคะนี่เป็นกะทินะคะ กะทิที่จะเอาไปหยอดเราจะเอาไปหยอดหน้ามันสำปะหลังนึ่งกันนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรกะทิหยอดหน้านะคะ เอ่อเราจะไม่เอาไปคลุกมะพร้าวเหมือนสูตรธรรมดานะคะ ซึ่งเราจะเอาไปหยอดหน้าเหมือนกับหน้าตะโก้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ตอนนี้ดิฉันเอ่อกำลังกวนกะทิอยู่และทับเอ่อใส่ส่วนผสมลงไปทั้งหมดแล้ว และดิฉันจะเขียนส่วนผสมทั้งหมดไว้ให้ข้างล่างวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ตอนกะทิได้ที่กะทิข้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เอ่อหน้ากะทิของเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยอดกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะหยอดลงไปให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันหยอดหมดแล้วเรากลับมาดูกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ เราหยอดหน้ากะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเหมือนเอ่อมันสำปะหลังเอ่อตะโก้มันสำปะหลังนะคะ หน้ากะทินี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งถ้วยเล็กถ้วยใหญ่นะคะ ค่ะ ขนมเอ่อมันสำปะหลังนะคะ หยอดหน้ากะทิหรือจะเรียกว่าตะโกเอ่อตะโก้มันสำปะหลังก็ได้นะคะ วันนี้ต้องขอเอ่อฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ